เปิดสูตรสร้างอาชีพด้วยข้าวมันไก่ เมนูง่ายๆยอดนิยม สูตรเด็ดจากหลวงพี่ไอซ์ หลวงพี่ไอซ์แห่งวัดโบสถ์สมพรชัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มักจะนำสูตรอาหารคาวหวานต่างๆมาเผยแพร่ให้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาได้นำไปทำมาค้าขายสร้างอาชีพกัน โดยวันนี้หลวงพี่ไอซ์ไขอาชีพได้แจกสูตรข้าวมันไก่ อีกหนึ่งเมนูยอดฮิตที่คนไทยชอบสั่งทานกัน โดยวัตถุดิบและวิธีทำมีดังนี้ค่ะ วัตถุดิบแบ่งออกเป็นสามส่วน คือ ส่วนข้าว ส่วนน้ำซุป และส่วนน้ำจิ้ม โดยส่วนข้าววัตถุดิบประกอบด้วย หนึ่ง ข้าวเสาไห้คัดพิเศษ สอง ข้าวหอมมะลิเก่าอย่างดี สาม ข้าวเหนียวเคี่ยวงู สี่ ขิงแก่หั่นแว่น ห้า กระเทียม พริกไทย รากผักชี หก มันไก่ เจ็ด ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว เกลือ และน้ำตาลทรายค่ะ ส่วนน้ำซุปประกอบด้วย หนึ่ง ไก่เหนียวทั้งตัว สอง กระเทียม พริกไทย รากผักชี สาม ขิงทุบทั้งหัว สี่ ใบเตยหอม ห้า เครื่องปรุงรส ฝาเขียว ซีอิ๊วขาว เกลือ น้ำตาล หก แฟงหั่นชิ้นค่ะ สูตรน้ำจิ้มประกอบด้วย หนึ่ง พริกขี้หนูจินดาเขียวแดง สอง ขิง สาม กระเทียมไทย สี่ รากผักชี ห้า เต้าเจี้ยวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์ หก มะนาว เจ็ด น้ำตาลทราย แปด เกลือ เก้า ซีอิ๊วดำ มาเริ่มกันที่วิธีทำนะคะ เริ่มจากการทำน้ำจิ้ม ให้นำส่วนผสมทุกอย่างใส่รวมกันและปั่นให้ละเอียด จากนั้นชิมรสให้ออกรสเปรี้ยวหวานเค็ม หอมกลิ่นขิงมากๆหน่อย หากรสชาติเข้มไปไม่ต้องตกใจนะคะ รอให้น้ำซุปสุกก่อนค่อยว่ากัน เวลาเสิร์ฟจะซอยขิงซอยพริกใส่เพิ่มเข้าไปเพื่อความสวยงามก็ดีเหมือนกันนะคะ มาที่ส่วนน้ำซุปกันนะคะ ขั้นแรกให้ล้างไก่ให้สะอาด ใครจะตัดแบ่งเป็นชิ้นก่อนต้มก็ได้ แต่ต้องล้างเลือดออกให้หมด นำหม้อขึ้นตั้งน้ำ โดยใช้น้ำให้มากหน่อย ใส่ไก่ไปเลยไม่ต้องรอเดือด ใช้ไฟกลางค่อนไปทางเบา ถ้าไฟแรงน้ำจะขุ่นไม่สวย นำสามเกลอโขกหยาบๆใส่ผ้าขาวบาง หย่อนลงไปทุบขิงใส่หน่อยเป็นพอหอม จากนั้นใช้ใบเตยมัดเป็นกำๆ โยนลงไปในหม้อ ใส่เกลืออย่างเดียว รอเดือดสักพักถึงใส่เครื่องในลงไป ไม่ต้องใส่เลือด และห้ามคนน้ำมาก ปิดฝา กะต้มเวลาสัก สี่สิบห้าถึงหนึ่ง ชั่วโมง คอยช้อนฟองออก แต่อย่าทิ้งน้ำมัน พอไก่สุกนุ่มดีแล้ว ค่อยตักออก จากนั้นตักน้ำออกไว้ส่วนหนึ่ง ช้อนเอาแต่มันๆออก เพื่อเอาไปหุงข้าว แล้วค่อยปรุงรสด้วยซีอิ๊ว จากนั้นใส่แฟงตาม รอสุกเป็นอันใช้ได้ค่ะ วิธีหุงข้าวนะคะ นำข้าวทั้งสามชนิดมาผสมรวมกัน ในอัตราส่วน เสาให้สามส่วน หอมมะลิสองส่วน ข้าวเหนียวหนึ่งส่วนสี่ส่วน แล้วนำไปซาวให้สะอาด พักให้สะเด็ดน้ำ เจียวมันไก่ให้เหลืองกรอบ ออกน้ำมันมากๆ แล้วนำกระเทียม พริกไทย รากผักชี และขิงหั่นแว่นลงไป ผัดจนหอมดี จากนั้นนำข้าวที่พักไว้ มาผัดให้ข้าวเริ่มดีดในกระทะ แล้วปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาว เกลือ น้ำตาล โดยระวังอย่าปรุงให้รสจัด เมื่อผัดพอได้ที่ ให้เทข้าวที่ผัดลงในหม้อหุงข้าวนำน้ำต้มไก่มาใส่ ปริมาณกะเอาน้อยกว่าหุงข้าวปกติสักเล็กน้อยนะคะ เพราะหากใส่น้ำน้อยเกินไปจะทำให้ข้าวไม่สุก จากนั้นปิดฝากดสวิตช์หุง คอยหมั่นดูหม้อเพราะไฟจะตัดก่อน ใช้พายคนกลับข้าวขึ้นมาบ้าง กันข้าวติดก้นหม้อ หม้อไฟฟ้าบางรุ่นอาจตัดก่อนข้าวสุก ดังนั้นจึงต้องคอยระวัง หรือใครสะดวกจะใช้การเทข้าวที่ผัดแล้วใส่ถาดหรือกะละมัง แล้วใส่น้ำซุปปริมาณใกล้เคียงกับแบบหุงข้าวปกติแล้วค่อยนำไปนึ่งก็ได้ค่ะ ซึ่งวิธีนี้จะทำให้ข้าวไม่บูดง่าย ได้เม็ดสวยงามด้วย สำหรับใครที่อยากได้สูตรอาหารหรือสูตรขนมอร่อยๆ สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ เส้นทางเศรษฐีออนไลน์นะคะ